คนชอบธรรมย่อมสังเกตสิ่งชั่วร้ายได้ง่าย พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตบทที่21ข้อที่12คนชอบธรรมสังเกตดูเรือนของคนชั่วร้าย คนชั่วร้ายก็ถูกเหวี่ยงลงถึงความพินาศ คนชอบธรรมจะต้องเป็นคนที่มีสายตา ฝ่ายวิญญาณ มีการแยกแยะ มีการวินิจฉัย เป็นคนที่สังเกตออกระหว่างสิ่งที่ถูกและสิ่งที่ผิด ระหว่างสิ่งที่ชอบธรรมและสิ่งที่เป็นการอธรรม เป็นไปไม่ได้ที่คนของพระเจ้า จะเห็นว่าความบาปเป็นความดีงามหรือเป็นความชอบธรรม หรือขณะเดียวกัน ที่มองความชอบธรรมเป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรม กระทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ควรจะเป็น ในฐานะที่เราเป็นคนของพระองค์ เราจะต้องเห็นและวิเคราะห์และมองสิ่งต่างๆได้อย่างมีสายตาแหลมคมหรือเฉียบคมในฝ่ายวิญญาณ พระธรรมมาระคีบทที่3ข้อที่18นั้นบอกว่าแล้วเจ้าจะสังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างคนชอบธรรมและคนอธรรม ระหว่างคนที่ปรนนิบัติพระเจ้ากับคนที่ไม่ปรนนิบัติพระองค์ พระเจ้าย่อมทำให้เกิดความแตกต่าง ในคนที่เดินกับพระเจ้ากับคนที่ไม่เดินกับพระองค์ พระเจ้าย่อมสำแดงให้เห็นความแตกต่างระหว่างคนที่รับใช้พระเจ้ากับคนที่ไม่ได้รับใช้พระองค์ ดังนั้นหลายครั้งเราจะเห็นคนมากมายได้รับใช้พระองค์หรือแม้แต่ตัวเราในวันนี้เองเราคิดว่าเรารับใช้พระองค์แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้รับใช้พระองค์ก็ได้ ดังนั้นคนของพระเจ้าจะต้องเป็นคนที่มีวิญญาณวินิจฉัย มีสติปัญญา มีการเจิมที่มาจากพระเจ้า เพื่อเราจะเข้าใจและช่วยคนให้สามารถได้เดินในทางของพระองค์ในวิถีทางที่เขาควรจะเดิน ไม่ใช่เขาเดินในสิ่งที่เขาอยากจะเดิน การแยกแยะสังเกตแบบนี้เองจะเป็นสิ่งที่ช่วยตัวเรา อันแรกก็คือช่วยตัวเราให้ไม่สามารถไปคลุกคลีหรือเข้าหุ้นส่วนกับสิ่งชั่วร้ายหรือคนชั่วร้ายหรือวิถีของโลกนี้ สิ่งที่สองก็จะทำให้เราสามารถช่วยคนเหล่านั้นโดยเฉพาะคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราคนในคริสตจักรของเราคนในกลุ่มแคร์ของเราเอง เพื่อช่วยเขานั้นสามารถได้หลุดพ้นจากวิถีอันจอมปลอมหรือวิถีที่ไม่เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรและช่วยเราทั้งหลายให้มีสายตาฝ่ายวิญญาณที่แยกแยะสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่ไม่ถูกต้อง วันนี้มีอะไรไหมที่เรากำลังดำเนินอยู่โดยที่เราไม่เคยสังเกตแยกแยะว่าเรากำลังเข้าหุ้นส่วนกับความอธรรมหรือไม่ หรือเรากำลังเข้าหุ้นส่วนกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องชอบธรรมอย่างแท้จริงหรือไม่ พระเจ้าของพระเจ้าจึงหนุนใจท้าทายเราบอกว่า อย่าเข้าเทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อเพราะว่าความสว่างจะเข้าหุ้นส่วนกับความมืดได้อย่างไร ในฐานะที่เราเป็นคนของพระองค์นั้นพระเจ้าปรารถนาให้ดำเนินชีวิตในความบริสุทธิ์และชอบธรรมหวังว่าวันนี้พระเจ้าจะได้รับเกียรติในชีวิตของท่านขอให้ท่านสามารถมีวิญญาณแห่งการแยกแยะและสังเกตสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดายและช่วยคนให้สามารถไปถึงจุดหมายปลายทางของพระองค์ ประการที่7คนสังเกตจะมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิต คนที่เรียนรู้ในการสังเกตด้วยวิญญาณวินิจฉัยที่เป็นมาจากพระเจ้าเขาจะรู้ว่าอะไรควรไม่ควร อะไรเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม หลายครั้งสติปัญญานั้นเป็นมากกว่าความรู้สติปัญญาเป็นมากกว่าความเข้าใจสติปัญญานั้นเป็นมากกว่าการที่ได้เป็นผู้เชื่อมานาน คงไม่สำคัญว่าเรารู้จักพระเจ้ามานานหรือนั่งในคริสตจักรมานานหรือไม่ แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือความจริงแห่งพระชนะของพระเจ้านั้นเป็นจริงในชีวิตของเราหรือไม่ ความจริงแห่งพระชนะของพระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงความคิดของเราหรือไม่ นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระชนะของพระเจ้าจารย์เปาโลได้พูดในพระธรรมโรมบทที่12ว่า ให้เรารับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่และอุปนิสัยของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไป ให้เราไม่ประพฤติตามอย่างคนในโลกนี้แต่ดำเนินชีวิตตามหลักการความจริงพระชนะของพระองค์ เราต้องรับการเปลี่ยนแปลงทั้งจิตใจและความคิด เพื่อเราจะเป็นคนที่มีสติปัญญาที่เป็นมาจากพระเจ้า พระธรรมสุภาษิตบทที่23ข้อ1นั้นเมื่อเจ้านั่งลงรับประทานกับผู้ครอบครองบ้านเมือง จงสังเกตให้ดีว่าอะไรอยู่ข้างหน้าเจ้าพระเจ้ายังสอนเราผ่านพระชนะของพระองค์จากพระธรรมสุภาษิตตอนนี้ ให้เราเป็นคนที่มีสติปัญญาในการดำเนินชีวิต หลายครั้งคนที่มีสติปัญญาเขามักจะทำอะไรผิดพลาด ทำอะไรที่ไม่เหมาะสม ทำอะไรในสิ่งที่ไม่สมควร ดังนั้นเราจะสามารถดำเนินชีวิตท่ามกลางคนในสังคมในโลกนี้ได้อย่างเป็นคนที่มีสติปัญญา พระเจ้าให้เราทั้งหลายเป็น ลูกแห่ง ไม่เพียงแค่เป็นลูกของความสว่าง แต่เป็นลูกแห่งสติปัญญาที่เป็นมาจากพระเจ้า และโดยเฉพาะสติปัญญาที่มาจากเบื้องบน เราน่าจะเชื่อในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าว่า คนของพระเจ้านั้นย่อมมีสติปัญญาแตกต่างจากคนที่ไม่มีพระองค์และมีสติปัญญาแห่งการเจิมที่เป็นมาจากพระเจ้าพระชนะของพระเจ้าในพระธรรมปัญญาจารย์ บทที่1ข้อที่16 17นั้น ก็ยังกล่าวถึงว่าข้าพเจ้ารำพึงว่าข้าพเจ้ามีสติปัญญามากยิ่ง มากกว่าใครๆที่ครองอยู่เหนือกรุงเยรูซาเล็มมาก่อนข้าพเจ้า ใจข้าพเจ้าก็เจนจัดในสติปัญญาและความรู้อย่างยิ่ง ข้าพเจ้าก็ตั้งใจรู้สติปัญญารู้ความบ้าบอ และความเขลา ข้าพเจ้าสังเกตเห็นว่าเรื่องนี้ก็เป็นแต่กินลมกินแล้งด้วย ผู้เขียนพระธรรมปัญญาจารย์นั้นคือกษัตริย์โซโลมอนเองนั้น ก็ยังกล่าวถึงความ ความเป็นจริงในชีวิตของท่าน ที่มาถึงจุดหนึ่งที่ท่านก็รู้ว่า สิ่งต่างๆที่ท่านมีแม้ท่านมีสติปัญญามีหลายสิ่งหลายอย่างมากมายแต่สิ่งนั้นก็เป็นเพียงแก่กินลมกินแรง มันไม่ได้มีสาระสำคัญสิ่งใดในการที่เรามีสติปัญญาหรือมีความเฉลียวฉลาด แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าสติปัญญาและความฉลาดนั้นมีผลต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างไร มีผลต่อทำให้เรานั้นสามารถเลือกในสิ่งที่ถูกต้องตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องมีวิจารณญาณในสิ่งที่ถูกต้อง หรือแม้เราเรียนเก่งและมีสติปัญญา เราประชุมเก่งเราสามารถวางแผนสิ่งต่างได้อย่างดีเราสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆได้อย่างดีแต่ตัวเราเองล้มเหลวในชีวิตล้มเหลวในครอบครัวล้มเหลวในการรับใช้พระเจ้าเราทำสิ่งที่ไม่เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์เรามีความคิดที่ปรักปรำตัวเองเราไม่สามารถออกจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ ปัญญาเหล่านั้นเขาไม่มีประโยชน์สติปัญญานั้นย่อมทำให้เรานั้นดีขึ้นสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าย่อมทำให้สามารถไปช่วยคนอื่น ให้สามารถได้ก้าวไปอย่างเป็นคนที่มีชัยชนะมากขึ้น ปัญญาจารย์บทที่11ข้อที่4ปัญญาจารย์บทที่11ข้อที่4ก็ได้กล่าวไว้เช่นเดียวกันดังนี้ว่า ผู้ใดมัวสังเกตลมก็จะไม่หว่านพืชและผู้ที่มองเมฆก็จะไม่เกี่ยวข้าว นี่คือสิ่งที่พระเจ้าของพระเจ้าก็กล่าวไว้เช่นเดียวกันว่าคนที่มีสติปัญญา จะไม่มัวแต่ไปมองสิ่งนั้นมองสิ่งนี้ สติปัญญาเป็นเหมือนสิ่งที่หลายครั้งเป็นเหมือนตาภายในที่ทำให้เรามองเห็นในสิ่งที่บางครั้งคนอื่นมองไม่เห็น ทำให้เรามีความชัดเจนในขณะที่คนอื่นนั้นยังมีความอึมครึมอยู่หรือยังมีความมัวเหมือนกับกระจกที่ยังมัวหมองอยู่ที่มันจะไม่สามารถมองเห็นทะลุทะลวงไปได้ ขอพระเจ้าทรงโปรดได้อวยพรเราทั้งหลายในวันนี้ ให้เป็นคนที่เรียนรู้ในการสังเกตมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า มีอะไรในวันนี้ที่เราจะต้องใช้สติปัญญาที่เป็นมาจากพระองค์ในการดำเนินชีวิต อย่าลืมว่าแม้พระเจ้าสร้างสมองเรามา แต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะพึ่งพาและขอพระเจ้าเพิ่มเติมปัญญาจากเบื้องบนให้กับเรา ปัญญาของมนุษย์มีความจำกัดแต่ปัญญาของพระเจ้าไม่มีความจำกัด เรากำลังใช้ปัญญาแบบโลกนี้หรือใช้ปัญญาที่เราคิดว่าเราเรียนรู้เราสะสมมาจากสถานการศึกษาจากรั้วมหาวิทยาลัยของเรา หรือเรากำลังชีวิตอย่างเป็นคนที่มีปัญญามาจากพระเจ้าขอให้ท่านเป็นคนที่มีปัญญาที่มาจากพระองค์ และขอให้ท่านประสบความสำเร็จในทุกสิ่งในการดำเนินชีวิตในการทำงานในครอบครัวในความสัมพันธ์กับคนในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆ กำลังไม่เคยชนะสติปัญญาอย่างแท้จริง เรากำลังใช้กำลังใช้ความสามารถใช้เรี่ยวแรงของมนุษย์หรือไม่ขอพระเจ้าอวยพระพรให้ท่านเป็นคนแห่งปัญญาครับ